ไดอารี่ช่อง 5 Special
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมฟิลกิติกรนะครับเรากลับมาพบอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการ ไดอารี่ช่อง 5 Special นะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่า Special เช่นเคยกับรายการของเรานะครับแล้ววันนี้นะครับผมอยู่ที่หอประชุมไปรษณีย์ไทยนะครับกับบรรยากาศงานรับรางวัลสัตบุรุษนะครับข้าราชการต้นแบบนะครับคนดีของแผ่นดินบุคคลแห่งชาตินะครับงานนี้นะครับคุณผู้ชมครับมีข้าราชการนะครับท่านพระครูศิลปินดารา และผู้ที่ทำคุณประโยชน์เข้ารับรางวัลกันอย่างมากมายเลยครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมภาพบรรยากาศในงาน แล้วก็เสียงสัมภาษณ์ผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้กันครับผมไปเลยครับ
บรรยากาศที่หอประชุมไปรษณีย์ไทย ย่านแจ้งวัฒนะ คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้า หลายองค์กรรวมใจจัดงานพิธีประกาศเกียรติคุณ รางวัลเกียรติยศ มีผู้เข้ารับรางวัลกว่า 200 คน โดยมีนายอำพลเสนาณรงค์ องคมนตรีในรัชกาลที่ 9 เป็นประธานมอบรางวัล ปีนี้ผู้จัดมอบรางวัล2รอบ คือรอบเช้าและบ่าย โดยรอบเช้าเป็นรางวัลสัตบุรุษ ข้าราชการต้นแบบ คนดีของแผ่นดิน รางวัลครุฑทอง บุคคลแห่งชาติ รางวัลสิงห์ดาวเงิน ข้าราชการไทยตัวอย่าง มีบุคคลทั่วไป ข้าราชการทหาร ข้าราชการครู นักธุรกิจ และเยาวชนมารับรางวัลอันทรงเกียรติ ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติ ทุกคนภาคภูมิใจที่ได้รับคัดเลือกให้ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติครั้งนี้ และพร้อมที่จะเดินหน้าทำประโยชน์เพื่อแผ่นดินต่อไป ทุกรางวัลเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเดินหน้าทำความดีเพื่อประเทศชาติ และเป็นต้นแบบที่ดีให้กับประชาชน
หลักธรรมาภิบาลก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรมอันดีงาม ซึ่งไม่ว่าจะเป็นศาสนา ใดก็ตามแต่ มุ่ง เน้นในเรื่องของการ ให้เป็น คนดีของสังคม ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณแม่รัชนีแซ่ภู่นะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับอันนี้ลูกสาวใช่ไหมฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ครับกับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ในสาขาอะไรครับคุณแม่ครับ
ค่ะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจภูมิใจค่ะ
ครับวันนี้รับรางวัลสาขาอะไรครับคุณแม่ครับ
บริหาร
บริหารธุรกิจนะครับผมครับผม อย่างนี้รับรางวัลบริหารธุรกิจแบบนี้นะครับสาขานี้คุณแม่ต้องทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับคุณแม่ครับ
อ๋อแม่ทำห้องพักพวกรีสอร์ทโรงแรมค่ะ
ครับชื่ออะไรครับบอกได้ไหมคุณแม่
เดอะเทนโฮเทลแล้วก็ลีลาวดีรีสอร์ทมี3สาขา
ชื่อว่า The Ten Hotel นะครับแล้วก็ลีลาวดีรีสอร์ทนะครับ
ค่ะค่ะ
หลังจากที่เราได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้แล้วใช่ไหมฮะเราจะกลับไปพัฒนาโรงแรมกับรีสอร์ทของเราเนี่ยให้ไปในทางทิศใดบ้าง
จริงๆ โรงแรมของเราก็มุ่งเน้นด้านการบริการอยู่แล้วนะคะ ก็จะเน้นการบริการยิ่งตอนนี้ก็ต้องกับคนไทยให้มากเป็นพิเศษเลย
เพราะว่าที่รู้ๆกันอยู่ว่าช่วงนี้ก็ชาวต่างชาติก็ยังเดินทางมาไม่ได้นะตอนนี้เราก็ยังมีคนไทยเป็นลูกค้าเราอยู่เนาะเราก็พัฒนาไปกันเรื่อยๆใช่ไหมแล้วช่องทางทีนี้ช่องทางในการจะติดต่อโรงแรมนะครับมีเบอร์หรือมีเพจอะไรติดต่อไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ มีแฟนเพจนะคะ search โรงแรมรถไฟหาดใหญ่ แล้วก็เบอร์ติดต่อ 074221133 นะคะ 074221135 ค่ะ
ทั้งหมดนี้ครับรายการนะครับไดอารี่ช่อง5 Special ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกท่านด้วยและกับคุณแม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ